เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็รบกวนแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะพี่ชื่อพี่เล็กนะคะประกอบอาชีพรับเหมาค่ะรับเหมาเหล็กดัดนะคะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะในวันนี้
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องพูดว่าดีใจนะคะที่สามารถออกรถกับที่อีซูซุได้เพราะว่าก่อนที่จะมาหาน้องต้องตาเนี่ยก็ได้เหมือน survey ถามแต่ละที่มาแล้วจากแถวแถวบ้านนะคะก็คือไม่สามารถที่จะออกรถกับ คือในการออกรถของที่นู่นนะคะมันก็คือต้องใช้เงินเยอะแต่พอมาเจอน้องต้องตาเนี่ยตัดปัญหาตรงนั้นไปเลยแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าดีอะค่ะที่เราได้ออกรถในราคาประมาณนี้อะค่ะที่เราสามารถไหวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม พี่เล็กใช้งบออกรถเท่าไหร่คะ
มีโปรให้สำหรับพี่เนี่ยอยู่ที่39,000และพี่สามารถออกได้กับน้องต้องตาได้ในราคานี้เลย
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าดีแล้วล่ะที่เรามาเจอกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้คนค้ำไหมคะ
ไม่ได้ใช้นะคะพี่ออกเอง ได้เลยอะค่ะ
เซ็นคนเดียว
ใช่ค่ะ
ฝากแนะนำลูกค้าในเพจที่จะให้ว่าออกรถกับต้องหน่อยนะคะ
ค่ะก็อยากแนะนำนะคะเซลล์น้องต้องตาค่ะที่โชว์รูมที่โรจนะค่ะอีซูซุโรจนะนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปที่รถกันเลยนะคะ